ตัวนี้ก็จะเป็นทัชสกรีนนะครับ เสียนะครับ กดไม่ได้ครับ ก็จะเป็นช่วงล่าง แถบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นแถบ แถบบนกับแถบล่าง แถบล่างใช้ไม่ได้ครับ ส่วนแถบบน ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อาการก็คือทัชสกรีนเสียครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ปิดเครื่องก่อนทำการถอดนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ลมร้อนเป่าตามขอบทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ สำหรับท่านใดที่ไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ ใช้แทนได้ แล้วก็ใช้แผ่นเหล็กนะครับ แผ่นมิเนียมบางๆนะครับ แผ่นนี้ก็ค่อยๆแสะเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูดไปตามขอบครับ ก็ระวังจะโดนจอข้างในด้วยนะครับ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับตรงนี้ เพราะจอของเรายังใช้ได้อยู่ครับ ก็ระวังสายแพรนะครับ มันจะมีสายแพรอยู่ด้านล่างมุมขวาครับตัวนี้ ตรงไหนที่ดันไม่แกะไม่ได้นะครับ ก็ใช้ลมร้อนเป่าช่วยนะครับ เป็น เป็นจังหวะเป็นช่วงไปครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆยกจอขึ้นนะครับ หลังจากที่เราไล่กาวครบตามรอบแล้วนะครับ หลังจากที่เรายกทัชสกรีนขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้พลาสติกแรปนะครับ กันหน้าจอนะครับ กันฝุ่น เสร็จแล้วก็หมุนน็อตออกทั้งสี่ด้านนะครับ หลังจากเอาน็อตออกเรียบร้อยครับ ก็ ใช้พลาสติกบางนะครับ ค่อยๆจิ้มเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อลูดเอาจอขึ้นมานะครับ บางเครื่องก็จะถอดยากนิดนึงครับ ถ้าเรางัดขึ้นเลยหรือดึงขึ้นเลย เสี่ยงกับจอแตกหักได้นะครับ ค่อยๆลูดนะครับ ตามไปเรื่อยๆครับ มือเราก็ยกขึ้นด้วยครับ ก็จับมาตั้งไว้ก่อนครับ ตรงนี้จอเราถอดยังไม่ได้ เพราะว่าสายแพรติดอยู่ข้างล่างอยู่ครับ มันยังอยู่ข้างในครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดฝาครอบแบตอีกนะครับ จะเป็นแผ่นมีเนียมแผ่นนี้นะครับ ที่เรามองเห็น ก็จะมีน็อตนะครับ อยู่หลายตัวนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือตำแหน่งแพรนะครับ แพรเราอยู่ตรงนั้น เราต้องถอดแผ่นครอบมีเนียมออกก่อนนะครับ น็อตมีเยอะนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กมากเลยครับ น็อต แล้วก็เริ่มถอดนะครับ เอาน็อตออกให้หมดทุกตัวเลยนะครับหลังจากที่เราเอาน็อตออกหมดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเก็บนะครับ เศษกาวตามขอบออกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ทำความสะอาดนะครับ จะมีเศษกาวที่กาวเก่านะครับ ที่เราแกะออกนะครับ ตรงนี้ยังเป็นคราบมีอยู่ ก็ทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เอาทัชสกรีนนะครับ เอาจอมาเสียบสายแพรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดจอเสร็จนะครับ ตรงนี้เราก็จะลอกแผ่นพลาสติกที่อยู่ด้านในของทัชสกรีนนะครับ หลังจากออก เสร็จเราก็เช็คความเรียบร้อยดูนะครับว่าฝุ่นมีเกาะอยู่ไหมติดไหมนะครับทั้งทัชสกรีนและจอ ขั้นตอนนี้สำคัญครับก่อนที่เราจะติดทัชสกรีน จากนั้นเราก็ ติดกาวนะครับทากาวรอบบริเวณเลยนะครับ ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวมือเราจะเคลื่อนไปโดน จอนะครับเดี๋ยวกาวจะติดที่จออีกจะลำบากนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราติดกาวเสร็จนะครับตรงนี้ก็เช็คดูว่ามีฝุ่นมีอะไร ติดทั้งทัชสกรีนและจอไหมนะครับถ้าเกิดไม่มีเราก็ ประกบ ทัชสกรีน ลงได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ รีดไล่กาวอีกทีนะครับให้กาวกระจายนะครับ รีดให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวล็อกนะครับกันจอเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับเอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับเดี๋ยวกดแรงมากทัดแตกจอแตกได้ครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้กาวแห้ง หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับก็ ทำการ แกะเอาตัวล็อกออกนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเก็บเศษกาวนะครับ ที่อยู่ตามขอบนะครับ ที่เราทา ไว้มันก็จะมีกาวออกมา ใช้มือลูดตามขอบนะครับ กาวก็หลุดตัวนี้ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดหน้าจอนิดนึงนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมาเทสดูนะครับ ว่าทัชสกรีนเราใช้ได้ปกติหรือเปล่า จอมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เช็คความเรียบร้อยอีกทีนึง สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะสอบถาม เกี่ยวกับทัชหรือจอนะครับ นี่ก็เลื่อนได้ปกติแล้วนะครับ น่าจะได้ทุกจุดนะครับตรงนี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ